สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอการใช้เครื่อง TGA หรือว่า Thermogravimetric Analysis นะคะ แล้วก็เครื่อง DSC ค่ะ หรือว่า Differential Scanning Calorimetric Analysis ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนุชรัตน์เครือวันนะคะ
ดิฉันนางสาวธิติการแสงแก้วค่ะ
ผมนายสาริน รุจิรกาโมท
พวกเรามาจากสาขาวิศวกรรมเคมีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ
ค่ะ รับชมได้เลยนะคะ
เรามาดูอุปกรณ์ของเครื่อง TGA และ DSC กันนะคะ พื้นที่สำหรับพักมือใส่สารเข้าออกค่ะ ช่องสำหรับใส่ถ้วยเพื่อเข้าไปสู่เตาเผาค่ะ พื้นที่สำหรับถาดเบ้าหลอมค่ะ อ่างควบคุมอุณหภูมิค่ะ แก๊สจากการเผาไหม้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการทดลองด้วยเครื่อง TGA นะคะ
เปิดถังแก๊สไนโตรเจนและออกซิเจนนะคะ ให้มีความดันขาออก สาม บาร์ และเปิดวาล์วค่ะ
ที่เราเปิดแก๊สไนโตรเจนและออกซิเจนแล้วนะคะ เราก็มาเปิดเครื่อง TGA กันค่ะ โดยการเปิดสวิตช์ข้างหลังนะคะ แล้วเราก็มาเปิดอ่างอุณหภูมิค่ะ หลังจากเปิดอ่างแล้วนะคะ เราก็มาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปให้เราเข้าโปรแกรม Star แล้วพิมพ์คำว่า Mettler แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะเชื่อมกับเครื่อง TGA ค่ะ และสิ่งแรกก่อนที่จะทำการเผาสารตัวอย่างนะคะ คือเราต้องทำ blank ก่อนค่ะ ค่ะ ต่อไปให้เรากดคำว่า new นะคะ เพื่อสร้าง method file ใหม่ แล้วเลือก add dry นะคะ ตั้ง start temperature เป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตั้ง end temperature เป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ตั้ง heating rate เป็น ยี่สิบห้า ค่ะ และกดคำว่า subtract blank curve ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้กดคำว่า furnace เพื่อเป็นการเปิดเตาค่ะ และนำถ้วยใส่สารตัวอย่างนะคะ วางไว้ที่ฝั่ง R และฝั่ง S ค่ะ R คือ reference ส่วน S คือ sample ค่ะ ทั้งสองถ้วยเป็นถ้วยเปล่านะคะ แล้วกดคำว่า furnace อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการปิดเตา หลังจากนั้นนะคะ ให้กดคำว่า start และโอเคที่เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เครื่อง TGA ก็จะทำการรันไปตามอุณหภูมิที่เราได้ตั้งเอาไว้ค่ะ เมื่อแถบสีเขียวขึ้นแสดงว่าเครื่อง TGA ได้ run เสร็จแล้วนะคะ แต่ที่ต้องระวังคือให้อุณหภูมิภายในเครื่องเนี่ย กลับมาเย็นตัวลงก่อน ให้มีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิเริ่มต้นนะคะ ถึงจะสามารถทำสารตัวอย่างได้ค่ะ ต่อไปเป็นการเผาสารตัวอย่างนะคะ กด new นะคะ แล้วกด add dye ค่ะ สารตัวอย่างที่เราจะใช้ในอันนี้คือเป็นอินเดียมนะคะ เราเลือก start temperature เป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ และ end temperature เป็น สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ และตั้ง heating rate เป็น ยี่สิบห้า ค่ะ และไม่กดคำว่า subtract blank curve นะคะ เพราะอันนี้เป็นการทำสารตัวอย่างแล้วค่ะ แล้วกด save as นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อสารของเราค่ะ
อันนี้นะคะ แล้วเตาเผาก็จะออกมาค่ะ พอเตาเผาออกมาแล้วนะคะ เราก็เอาถ้วยที่อยู่ตรง sample นะคะ ออกมาวางไว้ที่เบ้าก่อนค่ะ จากนั้นเราก็กด ปิดเตาค่ะ พอเตาปิดเรียบร้อยนะคะ เราก็กดแทค่ะ พอกดแทเสร็จเราก็มากดเปิดเตาค่ะ ระหว่างเปิดเตานะคะ เราก็เอาสารที่เราต้องการเผานะคะ ไปใส่ถ้วยเดิมค่ะ แล้วก็เอาถ้วยนะคะ มาใส่ตรง sample ค่ะ จากนั้นเราก็กดปิดเตาค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่ชื่อสารลงใน sample name นะคะ แล้วกด send experiment ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวนะคะ แสดงว่ารันเสร็จแล้ว แต่ต้องรอให้อุณหภูมิลดลงเหลือ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ถึงจะปิดได้ค่ะ และนี่คือกราฟที่ได้จากการทดลองค่ะ
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตเครื่อง TGA และ DSC ค่ะ พวกเราคิดว่าการสาธิตเครื่อง TGA และ DSC จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ